สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ วันนี้มา มาชมท้องฟ้าสวยนะครับท้องฟ้าสีสีคราม ท้องฟ้าสีน้ำเงินสีครามสวยมากเนี่ย เมฆขาว ดูรอบๆนะครับ รอบๆสถานที่ก่อสร้างตรงนี้ลุงมาทำก่อสร้างอยู่ตรงนี้ คนงานกำลังเทเทปูน เทปูนเทปูนตรงนี้เทแปดไร่ ตรงนี้เป็นอู่ต่อเรือนะครับนู่นเรือเรือจอดอยู่นู่นนะนู่นเรืออยู่นู่น เอามาล้างหอยขัดทาท้องใหม่ เรือเยอะเรือเนี่ยจะขึ้นมาจะอยู่ฝั่งนู้น ให้ดูท้องฟ้าสวยนะครับเพื่อนๆท้องฟ้าสวย ท้องฟ้าสวยแล้วทีนี้มี มีดวงจันทร์ด้วย ดวงจันทร์อยู่ไหนนอดวงจันทร์ นั่นนั่นนั่นเห็นไหม กลางวันแสกๆยังมีดวงจันทร์นะ เนี่ยดวงจันทร์ ดวงจันทร์ครึ่งครึ่งซีก ไม่ค่อยชัดเนาะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ท้องฟ้าสวยมากเลยเพื่อนๆต้องดูท้องฟ้า ที่นี่ครับที่นี่ภูเก็ต ท้องฟ้าสวย สีน้ำเงินโอ้โหสีสดใสจริงๆเนี่ยสีเนี่ยตัดกับเมฆที่สวยงาม เมฆขาว คนงานกำลังวัดอยู่ ครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ